ค่ะ กุ้งดองน้ำปลานะคะ งามแฮง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุผู้สุคนค่ะ ทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมาค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้พามากินทะเลดองเด้อพี่น้องเด้อ มีทั้งแซลมอนชิ้นใหญ่ๆ อีปู แล้วก็กุ้งค่ะพี่น้องค่ะ กุ้งดองน้ำปลานะคะ มื้อเช้าค่ะมา ไข่แบบงามแฮงทุกโตเลย อันนี้คือปูค่ะ มันไข่ปู สีงามแฮง เบิ่งพี่น้อง บีบมันทะลักออกมา กินเลยนะคะ ป๊าด แซ่บแฮง ปู 2 กิโลค่ะ รสชาตินี้กำลังแซ่บ บ่นัวแฮง ไข่งามแฮง มันกินหลายมันเมาเลยค่ะ ไข่ปู ไข่ปูหมายถึงแบบสดๆ แบบนี้ บีบ บีบ ไปร้อยผักมายามา ที่จริงสิมีแต่ผักสลัดค่ะ บัดนี้แม่ย่าก็เลยกำลังสิผัดผักพอดี แนมไปพ้อ ขอแนว <laughs> เดี๋ยวหลายเทื่อสิบ่พอ ว่าซั่นแม่ย่าว่า ลอยมาสองกอ เบิ่งกล้าม เพิ่นว่ามันกินบ่รอด มันก็บ่มีหยังเลยพี่น้องเนี่ย กัดสองบาดก็หมด น้ำลายแตก กล้ามมันจะเป็นหนึ่ง นัวปะเนี่ย ไข่แน่นทุกตัวเลย แซ่บ ป๊าด คือกินเร็วแท้อะ มันเครื่องบด ว้าย ไข่มันอันนี้มันก็จะเป็นอย่าง <laughs> ออนซอนบ่ออนซอนนี่พี่น้อง แต่ว่าแฮ่งกินบ่ได้ บ่มีปัญญา เอาง่ายๆ เว้าง่ายๆ คือว่าบ่มีปัญญาพี่น้อง มันสิเมา มันเมาอีหลี บ่ได้เว้าเล่น เมาแล้วมันอือลืออือลือ กินไข่ปูหลายๆ อกหักติคือใส่เสื้อสีม่วงค่ะ <laughs> บ่ล่ะ กินแต่ปูอะพี่น้อง ครับ เลิศ เลิศแฮง บักนาว ยังแซลมอนอยู่สองชิ้นสามชิ้นพอแล้วค่ะ ไปบ่ไหวพี่น้อง เลี่ยน เลี่ยนไข่ปู <laughs> แต่ว่าแซ่บบ่แซ่บ โอ้ จ้ะ อันนี้ไปนึ่งเด้อพี่น้องเด้อค่ะเด้อ ไปนึ่ง จะไปนึ่งนะคะ อันเนี้ย ปูไข่ดอง กุ้งดอง แซลมอนดองนะคะพี่น้องค่ะ สิไปแล้ว อิ่ม อิ่มแฮง แซ่บแฮง ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ ที่เข้ามาสนับสนุนทุกๆ ช่องทาง แฟนเพจ Facebook Wern Woei Family แล้วก็ช่อง YouTube Wern Woei ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำแหน่เด้อค่ะ สิไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ โอ้ย ประหยัดผักคัก <laughs> ลูลีลูลีเล่นนะคะเนาะ นะคะ ผักบ่ค่อยมีค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้บ่ได้ไปซื้อผักไทยนะคะ <laughs> ไม่ได้ไปซื้อผักไทย เดี๋ยวได้มีรอบใหม่เข้ามางามๆ ก่อน สิไปสั่งเพิ่นใหม่นะคะ พยายามสั่งมาก <coughs> กะพังเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะค่ะ สิไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 หมดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ